สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KRIRK News ค่ะ ที่จะนำเอาข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยของเรามานำเสนอให้กับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักกิจการนักศึกษาได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัท ZyGen Company Limited จำกัด และมหาวิทยาลัยเกริก เพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมเกริก Job Fair ในรูปแบบ เมตาเวิร์ส โดยได้รับเกียรติจากคุณชลภัทร์ ภูริปัญโญ กรรมการผู้จัดการบริษัทไซเจนจำกัด และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ สิทธิยากร ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ เป็นผู้ลงนามในครั้งนี้ อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากคุณปฐมพงศ์ อัครมหามงคลชัย หัวหน้าฝ่าย เมตาเวิร์ส บริษัทไซเจนจำกัด และอาจารย์ดาริน ศรีศาตรา ผู้อำนวยการสำนักกิจการนักศึกษา ร่วมเป็นสักขีพยาน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ สนใจสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริก สามารถติดต่อสอบถามตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ